เค
อืม
นั่นคือราศีเมษนะฮะ
ใช่
ไปดูราศีพฤษภหน่อยพฤษภ
ราศีพฤษภถ้าย้อนหลังนะต้องดูงี้ย้อนหลังไปสัก 2-3 ปีนะ3 ปีราหูทับดวงโคตรตก
อุ้ย
ดวงตกมากตกงานเลิกกับคนรักย่ำแย่แต่พอหลังจากวันที่19 เมษาปีที่แล้วจนถึงเดี๋ยวนี้ดวงชะตาค่อยๆพลิกฟื้นแต่ยังไม่ค่อยชื่นมื่นชื่นหัวใจแต่พอหลังจากวันที่30
อืม ครับ
เมษายนนะดาวพฤษฎีซึ่งเป็นดาวประธานของโชคลาภความสำเร็จบุญกุศลคุณความดีโคจรทับกับบาลของชาวราศีพฤษภเลย
อืม
ไป1 ปีเต็ม มันจึงแปลว่าจุดเปิดจุดเปลี่ยนดวงชะตาสำหรับชาวราศีพฤษภหลัง30
ครับ
เมษายนปีนี้ฟันธง
ดีอีกแล้ว
โอ้โหโคตรดีเลย
ดีอีกแล้วนี่ดีสองแล้วนะฮะเมษาก็ดีแล้ว
ดีแบบติดจรวดเลยดีแบบไม่ใช่ดีไม่ใช่ค่อยๆดีดีแบบติดจรวดเลย
อันนี้เป็นว่าดาวพฤหัสดีย้ายหรือเปล่าเกี่ยวไหม
อย่าเกี่ยวเลยโคจรทับดวงชะตาของชาวราศีพฤษภในรอบ12 ปีนะ12 ปีจริงๆมีอย่างนี้ครั้งหนึ่งนะที่ดาวพฤษฎีโคจรทับดวงชะตาของชาวราศีพฤษภแบบนี้
พฤษภช่วง 2-3 ปีมานี้ไม่ค่อย work
ไม่ค่อย work ดูจากคอมเมนต์ได้
สุขภาพเป็นไงฮะสุขภาพเป็นไปดีไหม
ถ้าป่วยหายป่วยเลยจะเจอหมอดีรักษาถูกอาการนะแล้วถ้าเกิดบางเดี๋ยวจะหาว่าโอ้โหอาจารย์ทายแบบนี้บางคนที่ป่วยเพราะเวรกรรมและถึงจุดอับแต่ไม่ตายสักทีอยากตายก็ตายไม่ได้เช่นเป็นมะเร็งเรื้อรังระยะสุดท้ายแล้วทรมานมันก็ถึงคือมันเป็นสองอย่างนะทรมานแล้วหมดสิ้นก็จบเลยคือตายเลยไม่ต้องทรมานต่อแต่ถ้าเกิดดวงยังอยู่ไม่ยังถึงจุดตายมันจะมีจุดที่หายป่วยเจอหมอดีรักษาถ้าป่วยเจ็บนะเปลี่ยนแปลงชีวิตในทางที่ดีเลย
เงินละเงิน
โอ้โห พอดาวพฤษฎีโคจรทับดวงชะตานะมันก็ขึ้นอยู่กับว่าคนราศีพฤษภเนี่ยมีบุญมากหรือบุญน้อย
อืม
แปลว่าบุญในชาติที่แล้วกับบุญในชาตินี้รู้อยู่แก่ใจตัวเองดีชาวราศีพฤษภทุกคนถ้าบุญชาติที่แล้วมีมากไม่เป็นไรมากหรือน้อยแต่ชาตินี้ทำมามากนะแล้วก็รู้สึกว่าทำไมก็ทำบุญมาเยอะนะ
ครับ อืม
ก็เลี้ยงพ่อแม่ก็เลี้ยงแต่ผลดีไม่เกิดสักที หลังวันที่30 เมษายนนี้ชาวราศีพฤษภจะเกิด อานิสงส์แห่งบุญเนี่ยมันจะแสดงแบบปัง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 
อย่างนั้นเลย
อย่างนี้เลย
อืม
มันไม่รีรอเลย
โอเค
สำเร็จทุกประการ
อันนี้เราเริ่มดูได้จากหลังวันที่30 เมษายนใช่ไหมฮะหลังจากที่ดาวย้าย
พูดได้เลยนะ เราตามหลักดาวย้ายนะ30 เมษา
ครับ
เพราะฉะนั้น30 เมษาทั่วประเทศวัดที่เขารู้เขาก็จะจัดพิธีเจริญพุทธมนต์รับส่งพระฤหัสบดีนะ
อืม
แต่ตั้งแต่สงกรานต์นี้ดีเลยเพราะนั้นต้องหาโอกาสไปส่งน้ำเปิดดวง
อืม
เอาพระในบ้านมาส่งน้ำเพื่อทำความสะอาดอยากย่ายฝุ่นฝอดละอองเนี่ยเพื่อล้างพระให้สะอาดและอธิษฐาน ให้ไม่ให้มัวหมองมันจะเป็นมงคลเสริมเลยมันจะดีตั้งแต่สงกรานต์นี้เลย
หาน้ำอบดีๆไปรดหน่อย อันนี้ถือว่าดี
<laughs> ถูกต้อง
นี่ไงผมถามอาจารย์นิดนึงทำไมอาจารย์ต้องใส่พวกแหวนเหมือนกำไรพญานาคสีสามเสียนสี่เสียนมา
ทำไมต้องทำงานทุกวันล่ะ
อุ้ย
ทำไมต้องทำงานทุกวัน
ทำงานผมต้องหาเงิน
จำได้ไหมเมื่อแต่ก่อนเนี้ยทำงานอยู่อีกที่หนึ่งเนี่ยนะบ่นกับผมไม่ค่อยมีงานเลยรายได้ไม่ต้องมีบอกเอ้ยต้องย้ายเปลี่ยน
ฮะ อืม
ถูกต้องไหม
ฮะ
ย้ายเปลี่ยนแล้วดีไหม
ดี
งานเยอะไหม
เยอะ
คดีเยอะไหม
เยอะ ผมถามทำไมอาจารย์ต้องใส่อันนี้
เอาเมื่อคนมันมีเรื่องเยอะเอาเมื่อมันมีเรื่องเยอะแล้วเนี่ยหนุ่มต้องมีคนงานหลายคนไหม
หลายคน
แล้วต้องมีของไหมมีทนายความไหมมีที่ปรึกษา
คือมีลูกน้องเยอะไหมใช่ไหมต้องมีลูกน้องเยอะใช่ไหมเยอะ
คนเราเมื่อเติบโตมีชื่อเสียง
แต่ต้องทำงานอีกเรื่องนะโอ้ทำงานดีไม่ใช่อีกเรื่องนะ
ไม่ใช่ กำลังจะพูดให้ฟังว่าเมื่อคนเรามีอะไรมากขึ้น หนุ่มก็มีชื่อเสียงมีงานเรตติ้งคนมีความเชื่อถือเพราะหนุ่มก็ต้องมีเหตุปัจจัยเข้ามาเกี่ยวข้องก็ต้องมีองค์ประกอบของตัวเองถูกต้องไหม
อืม อ่า
คนงานทนายความทีมการตลาดถูกต้องไหม
อ่า
อาจารย์เป็นฝ่ายอะไรความเชื่อทางจิตวิญญาณ
อืม
ดังนั้นเมื่อมันมีเหตุเมื่อ
มีเป็นฝ่าย
มันมีชื่อเสียงมันก็ต้องมีคนจ้องเล่นของพวกวีจิตวิญญาณอาจารย์ก็ต้องมีของเสริมของกัน
เหรอ
ก็ต้องมีเหมือนกัน
ผมขอดูหน่อยผมขอดูที่
ทำไม
จำโอ้อาจารย์นี่อะไรเนี่ยพญานาค
กำไรนาคไง
สามเสียน
กะเจ็ดเสียน
อันไหนแล้วอีกสี่ไปไหน
1 2 3 1 2 3 4 5 6 7
อ๋อ โอ้โห เดี๋ยวผู้ชมดูนะนี่นะ1 2 3แล้วมีเสียงเล็กๆอยู่นี่3 4 5 6แล้วอีกเสียงอยู่ข้างบนนี้ 7โถทำไมซ่อนอย่างนั้นล่ะเอ็นดู
ยอด ใช่7 โอ้
โถ
อันนี้ส่วนตัว
โอเคโอเค
เราสายนาคนะ
อ่ะโอเค